รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะครับ เป็นประจำทุกวันอังคารเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ บ่าย 2:45 นาทีทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับ วันนี้นะครับ chef ประจวบกูรูของเรานะครับ จะชวนเข้าครัวทำเมนูแกงพะแนงไก่ครับ แต่แน่นอนนะฮะแกงพะแนงของ chef ประจวบต้องไม่ธรรมดานะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพร้อม ๆ กันนะครับ
จุดเด่นเนี่ยก็คือเป็นเนื้อสัตว์คือไก่ ทั่วๆไปที่เราเห็นพะแนงส่วนใหญ่ก็จะหั่นเป็นชิ้น อย่างเมนูเนี้ยเอาพะแนงไก่ก้อนเนี่ยคือเราสามารถเอาไก่ไปทำเป็นมิตบอลได้ ใกล้ช่วงเทศกาลในเวลานี้นะเราสามารถเอาเมนูแกงพะแนงไก่ก้อนเนี่ยมาทำเป็นเมนูเฉลิมฉลองงานจัดเลี้ยงได้ครับ
เมนูนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปลงมือทำกันนะฮะคุณผู้ชม อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเคล็ดลับดีๆในการทำอาหารมาฝากกัน แต่จะเป็นเมนูอะไรไปชมกันเลยครับ
ช่วงอัมพวา จุดประกายเมนูสร้างสรรค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงอัมพวาจุดประกายเมนูสร้างสรรค์นะครับวันนี้อาจารย์ยังคงอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับและวันนี้เรามีสูตรกะละแมลำไยมาฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้อาจารย์ก็เลยต้องมาหาซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะนำไปสร้างสรรค์เมนูให้มันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับและวันนี้อาจารย์ก็เลยมาที่นี่เลยครับแจ่มฟ้าเซฟมาร์ทครับ สวัสดีค่ะคุณไอซ์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะนี่ที่แจ่มฟ้าเซฟมาร์ทนี่ของเยอะเยอะเธอขายอะไรบ้างอะ
โอ้มีสินค้าหลากหลายมากเลยค่ะมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายแบรนด์ครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ สมกับสโลแกนจริงๆคุณผู้ชมครับถูกจริงประทับใจต้องมาที่แจ่มฟ้านะครับแสดงว่าถ้าวันนี้อาจารย์อยากจะทำกะละแมลำไยจะหาวัตถุดิบอาจารย์มาที่นี่ต้องครบละสิคุณไอซ์พาอาจารย์ไปหาหน่อยได้ไหมของนะ
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะจัดไปค่ะ
ได้นะคะ น้องเกสคะเอาแป้งข้าวเหนียวค่ะลูก แป้งข้าวเหนียวอ่ะใช่ใช่ลูกหยิบมาเลยลูกหนึ่งถุงลูกโอ้ตายขอบคุณนะคะกะละแมลำไยของอาจารย์สูตรนี้ต้องใช้กะทิคุณภาพอย่างอัมพวากะทิ 100% ช่วยพาอาจารย์ไปเลือกดูกะทิหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
ค่ะกะทิอัมพวามีให้เลือกหลายขนาดเลยนะครับแล้วลูกค้าที่เขามาซื้อที่เนี่ยเขาการันตีกันด้วยใช่ไหมว่าคุณภาพดีไหม
ใช่แล้วค่ะลูกค้าที่มาซื้อกะทิอัมพวาที่นี่เขาก็บอกว่ากะทิ ขาวข้นหอมมันได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสดและก็ใช้งานสะดวกค่ะ
งั้นอาจารย์เลือกชนิด 1,000 มิลลิลิตรนะคะ
ขายดีที่สุดเลยค่ะ
วันนี้เราได้ทั้งวัตถุดิบแล้วก็กะทิอัมพวาที่จะเป็นผู้ช่วยจุดประกายให้อาจารย์สร้างสรรค์เมนูนี้ครบแล้วล่ะครับเราไปทำกะละแมลำไยกันเลยนะครับบอกเลยว่าสูตรนี้หอมมันแล้วก็อร่อยแน่นอนครับวิธีทำกะละแมลำไยใส่แป้งข้าวเหนียวลงในภาชนะตามด้วยอัมพวากะทิ 100% เกลือไทย และน้ำตาลมะพร้าว นวดผสมจนน้ำตาลละลาย กรองผ่านกระชอน1ครั้ง นำขึ้นตั้งไฟใช้ไฟค่อนข้างอ่อนกวนตลอดเวลาพอแป้งเริ่มสุกให้กวนเร็วขึ้นจนเนียนจากนั้นกวนต่อเรื่อยๆใช้ความเร็วปกติจนกระทั่งส่วนผสมสุกร่อนและใสขึ้นปิดไฟ นำกะละแมและลำไยแห้งใส่ถุงพับปิดให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟลองสิครับอัมพวากะทิ 100% คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็จุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยหลากหลายเมนูได้อย่างไม่รู้จบเลยล่ะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์นะครับที่มาช่วยแนะนำกะทิคุณภาพดีอย่างอัมพวากะทิ 100% วันนี้เรามี gift set นะครับจากอัมพวากะทิ 100% มอบให้คุณไอซ์นะครับ สัปดาห์หน้าเราจะไปจุดประกายเมนูสร้างสรรค์ที่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปนะครับว่าเมนูวันนี้น่ากินมากๆเลยนะฮะพาสต้าแกงพะแนงไก่ก้อนนะครับผม
ครับ
ก็คือ chicken ball
ใช่เลยล่ะเพราะเหมือนเราทำแบบยุโรป
โอเคแต่ว่าเป็นแบบพะแนงแบบไทยๆ
ครับ ใช่แล้วเราก็
นะครับก็เปลี่ยนจากเนื้อวัวมาเป็นเนื้อไก่ก็ได้
ไก่หมูอะไรนี่เราแต่ใช่ครับ
ได้หมดเลยนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะเริ่มจากการทำ chicken ball ก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้เนื้อไก่บด
ครับ
จะมีเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่บดเนาะแล้วก็มีหอมใหญ่แล้วก็ไข่ไก่นะครับ
ครับ ครับ
ตัวหอมใหญ่นี่ก็คือจะช่วยยังไงครับเชฟให้เขามีความหอมอร่อยยิ่งขึ้นฉ่ำยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ส่วนไข่ไก่ก็เหมือนให้เขาเกาะกันไหม
ให้เหนียวข้นแต่ว่าเราจะต้องมีตัวแป้งแต่เราไม่ใช้
เราใช้อันนี้แทนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเคล็ดไม่ลับเลยว่าคุณผู้ชมไปลองดูสูตรของแบบว่ายุโรปหลายๆท่านนะฮะก็จะใช้อันนี้เหมือนกันวันนี้เราใช้เกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกินะครับเอาไปคลุกอะไรปุ๊บเนี่ยนะก็จะเอาไปทอดแล้วเขาก็จะกรอบใช่ไหมครับตัวเกล็ดขนมปังเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นถูกไหมครับเชฟ
ใช่ครับ ครับ ครับ ฮะ ฮะ ครับก็ดูดความชื้นจากเนื้อสัตว์
จังหวะนี้นะครับผมแนะนำต้องใช้มือจริงๆนะครับคือขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างเขาเข้ากันเนาะ
ให้ขนมปังมันนุ่มไปเข้ากับเนื้อไปเลยอันนี้ก็จะแปลกที่ว่าสูตรทำไมเราไม่มีเกลือไม่มีพริกไทย
ให้นุ่มไปเลย ไม่ปรุงรสเลยเชฟทำไมอ่ะอ๋อ
เพราะว่าในพริกแกงของเราคือในส่วนผสมก็จะมีความเข้มข้นของ
เขามีรสชาติอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่เป็นของเนื้อสัตว์เราอาจจะไม่ได้เน้นตรงนั้นการปรุงรสเพราะว่าเวลาทานเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในแกงก็จะซึมซับรสชาติแกงเข้าไปด้วย
ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพักไว้สักครู่หนึ่งแล้วเราก็มาขึ้นรูป
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือตัว chicken ball หรือว่าไก่ก้อนนะครับที่เราสกู๊ปแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับเอาละครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำไก่ก้อนหรือว่า
ครับ
chicken ball ของเรามาจี่นะครับแล้ววันนี้ผมเลือกใช้นี่เลยครับคุณผู้ชมน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับฝาสีเหลืองแบบนี้นะฮะเอาละ น้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็จะใส่ตัว chicken ball ลงไปนะครับ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นขั้นตอนการจี่สั้นๆนะฮะเชฟแต่เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตถูกไหมครับ
ครับ ฮะ
ต้องบอกว่าน้ำมันของเขาสกัดจากถั่วเหลือง 100% นะครับแล้วก็สีเหลืองใสบริสุทธิ์ด้วยเวลาทำอะไรผัดอะไรปุ๊บก็มั่นใจนะเชฟนะ
ครับ
หลังจากที่ตัว chicken ball ของเรานะฮะได้สีสวยงามแล้วพักทิ้งไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของพะแนงกันนะครับ
จี ครับ ครับ ครับ
อย่างที่เชฟบอกว่าจะใช้กระทะใบเดิมได้เลย
ห้าครับ
ในกรณีที่เขาไม่ได้ไหม้หรืออะไรเนาะ
เออใช่
นี่เราควบคุมมาอย่างดีนะครับอ่ะนำกระทะขึ้นตั้งนะครับจากนั้นนี้เลยครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราจี่ก็ใช้ขวดนี้ผัดพริกแกงก็ใช้ขวดนี้นะครับเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับเป็นน้ำมันที่สกัดจากถั่วเหลือง
ครับ
100% เลยนะครับเหมาะสำหรับเมนูผัดที่ใช้ความร้อนปานกลางนะครับสามารถใส่ลงไปได้เลยนะ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับน้ำพริกแกงพะแนงตราโลโบนะครับซองนี้รสชาติอร่อยเข้มข้นหอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับซองเดียวอยู่เลยครับไม่ต้องไปโขลกพริกแกงเองนะครับแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมดูนะ เนื้อพริกแกงของเขาละเอียดเนียนแบบนี้เลยนะครับสีสวยงามด้วยนะครับนี่เราใส่ลงไปเลยครับ
ผัดให้ขึ้นฟูให้พริกแกงขึ้นฟู
เอาละครับหลังจากที่พริกแกงพะแนงขึ้นฟูแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะค่อยๆใส่ตัวกะทิลงไปนะครับและแน่นอนเลยครับวันนี้เราใช้อัมพวากะทิ 100% นะครับเขาคั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกเลยครับ นี่ขาวข้นหอมมันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากใส่กะทิลงไปนะครับแล้วเขาเริ่มเดือดนะครับเราก็จะยกตัวไก่บอลนะฮะ chicken ball ของเราใส่กลับลงไปนะครับ
ใส่ลงไป
ทีนี้ตัวไก่เนี่ยเขาก็จะค่อยๆซึมรสชาติของตัวแกงพะแนงเนาะ
อ่าเข้าไปข้างในได้
เป็นอะไรที่หอมมาก พอเคี่ยวจนได้ที่นะครับคุณผู้ชมจากนั้นเราก็จะปรุงรสนะครับนี่เลยนะครับเพื่อเพิ่มความเค็มกลมกล่อมนะครับแบบไทยๆนะครับวันนี้เราใช้น้ำปลาตราหอยหลอดนะครับรสดั้งเดิมนะอันเนี้ยไม่ใส่ผงชูรสนะครับเขาเป็นน้ำปลาแท้ๆเลยหอมอร่อยมากๆครับ
ครับ
พอไฟแรงๆนะเราใส่น้ำปลาหอยหลอดลงไปนะหอมเลย
หอมครับ
นะครับจากนั้นนะครับเราจะเพิ่มความกลมกล่อมแบบหวานกำลังดีนะครับด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลครับนี่ง่ายๆแบบนี้เลยสะดวกสบายนะครับ และก่อนยกลงนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้ตัวพริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบแบบนี้นะครับลงไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ เอาละครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนการเสิร์ฟนะครับเราก็จะนำเส้นพาสต้าที่ลวกไว้นะครับวันนี้เราใช้เส้นเพนเน่เนาะจากนั้นก็ chicken ball พะแนงของเรานะครับหรือว่าพะแนงไก่ก้อนเนาะใส่ตรงกลางเลย และอันนี้เรามีหน้ากะทิด้วยนะครับ ก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็จะโรยด้วยตัวใบมะกรูดซอยนะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะครับหั่นแฉลบเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของเชฟประจวบแล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับแกงพะแนงพาสต้าไก่ก้อนนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยได้เคล็ดลับแล้วก็เทคนิคการทำไปเยอะเลยนะฮะจากพะแนงรสชาติไทยๆแบบดั้งเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบฝรั่งแบบนี้
ใช่
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมช่วงวันหยุดยาวนะครับลองทำทานกันในครอบครัวกันนะครับเมนูอร่อยๆแบบนี้นะครับตอนนี้เราไปติดตามกิจกรรมดีๆนะครับที่ส่งเสริมให้สร้างรายได้สร้างอาชีพกันก่อนนะครับไปชมกันเลยครับ
วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกๆ กับวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกันเช่นเคยค่ะสำหรับเดือนนี้ใครอยากได้เมนูวุ้นเค้กไปทำขายในช่วงเทศกาลห้ามพลาดกับเมนูวุ้นเค้กมะม่วงค่ะ ซึ่งวิธีทำวุ้นเค้กมะม่วงมีขั้นตอนตามนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1ทำวุ้นใบเตย ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกผสมเข้ากับน้ำตาลทราย การคนวุ้นกับน้ำตาล ให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแบบนี้แล้วให้เติมน้ำและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิลลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ปิดไฟ เติมน้ำใบเตยคั้น คนให้เข้ากันอีกครั้ง ทำวุ้นกะทิ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกผสมกับน้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีน จากนั้นเติมน้ำและกะทิสำเร็จนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว เติมแป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ จากนั้นให้ตักส่วนผสมวุ้นใบเตยลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ พักไว้จนเริ่มทรงตัวดี จึงค่อยเติมส่วนผสมวุ้นกะทิ ทำแบบนี้อย่างละ2ชั้น พักไว้จนเย็นสนิทเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทำลูกชุบมะม่วงกันต่อค่ะ ใส่ถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนึ่งสุกลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีนและกะทิสำเร็จรูป ปั่นจนส่วนผสมเนียนเข้ากัน เทส่วนผสมลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ กวนจนกระทั่งส่วนผสมร่อนจากภาชนะแล้วปิดไฟ พักไว้จนเย็น ปั้นเป็นทรงกลมลักษณะเหมือนผลมะม่วง ตกแต่งด้วยสีผสมอาหารสีเหลืองมะนาวและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล จากนั้นทำวุ้นเคลือบลูกชุบ ใช้ผงวุ้นตรานางเงือกผสมกับน้ำ นำขึ้นตั้งไฟ คนจนส่วนผสมเดือดทั่ว แล้วเติมน้ำตาลทราย คนต่อจนส่วนผสมเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ พักไว้พออุ่น เมื่อพักวุ้นเคลือบให้อุ่นได้ที่ ก็นำผลมะม่วงที่เตรียมไว้ลงชุบ แล้วพักไว้จนเย็น ทำแบบนี้ไปประมาณ 3 ครั้ง จนลูกชุบมะม่วงขึ้นเงาสวยงามค่ะ ทำอาลัวรูปใบไม้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน เติมกะทิสำเร็จรูปและสีเขียวแอปเปิ้ล คนให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมสุก ร่อนจากภาชนะแล้วปิดไฟ รอจนส่วนผสมอุ่น เตรียมไว้ นำมาจัดเรียงโดยการวางลูกชุบมะม่วงไว้ด้านบน ของวุ้นใบเตยกะทิสด โดยใช้วุ้นใสเป็นตัวเชื่อมให้ติดกัน จากนั้นนำอาลัวมาบีบตกแต่งเป็นใบไม้ให้สวยงาม พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนู วุ้นเค้กมะม่วง ใครสนใจเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีได้เลยค่ะ เพราะผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทยเรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับช่วงมิตรผลมิตรแท้มืออาชีพ วันนี้ใครอยากมีเมนูขนมเอาไว้ทำขายในช่วงปีใหม่นี้ ห้ามพลาดค่ะกับเมนูโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่ สีสันสวยสดใสที่สำคัญอร่อยมากๆจนลูกค้าต้องติดใจแน่นอนค่ะ
สูตรที่ทุกคนเห็นอยู่วันนี้จะมีขั้นตอนการทำและจะมีในเรื่องของต้นทุนด้วย นักเรียนวันนี้เรียนปุ๊บสามารถนำไปขายได้จริงๆ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้การทำโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่กันแบบจัดเต็มได้เรียนรู้วิธีการคำนวณต้นทุนสำหรับการต่อยอดในการสร้างอาชีพและได้ลงมือปฏิบัติจริงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนการแพ็คสำหรับวางขายและที่สำคัญทุกท่านยังได้รับใบประกาศนียบัตรไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะซึ่งสูตรการทำโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่ง่ายมากๆค่ะเริ่มจากการทำแป้งโรตีกรอบโดยการใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผลเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เราประหยัดเวลาในการเคี่ยวน้ำตาลทรายตามด้วยไข่ไก่คนผสมให้เข้ากันใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ส่วนที่ 1 น้ำมันพืชส่วนที่ 1 น้ำและน้ำปูนใส นวดจนส่วนผสมเนียน พักแป้งไว้ 30 นาที จากนั้นมาทำส่วนแป้งเคลือบ โดยการใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ส่วนที่ 2 ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำมันพืช ส่วนที่ 2 คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นนำแบ่งแป้งโรตีที่พักไว้แบ่งเป็น 4 ส่วนให้เท่าๆกันค่ะ คลึงให้เป็นแผ่นบาง ทาแป้งเคลือบให้ทั่ว ม้วนเป็นแท่งยาว ตัดเป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน เตรียมไว้ จากนั้นนำแป้งมารีดเป็นแผ่นบางอีกครั้ง นำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้จนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน ซึ่งการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมผสมลงไปในแป้ง เมื่อนำไปทอด จะทำให้ได้โรตีกรอบสีเหลืองอมน้ำตาลอ่อนๆ สวยชวนรับประทานแบบนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปมาทำน้ำเคลือบโรตีกรอบรสสตรอเบอรี่กันต่อค่ะ ใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้น้ำเคลือบมีความข้นเหนียวคงที่ จากนั้นตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน และสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ คนผสมให้เข้ากัน ขึ้นตั้งไฟปานกลางรอจนเดือดทั่วแล้วปิดไฟ ใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไป คนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นนำโรตีกรอบลงคลุกในน้ำเชื่อมให้ทั่ว ตักขึ้นเรียงบนตะแกรงนำเข้าอบด้วยไฟอ่อนจนกรอบ จัดใส่ภาชนะ พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนู โรตีกรอบรสสตรอเบอรี่ ที่มีจุดเด่นตรงที่กรุบกรอบของแป้งโรตี ความหอมของกลิ่นสตรอเบอรี่ และการที่เราใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมตรามิตรผล นอกจากจะสะดวกแล้ว จะยิ่งช่วยทำให้โรตีกรอบมีความชุ่มฉ่ำไม่แข็งกระด้าง และมีความมันวาวน่ารับประทานค่ะ ซึ่งหากใครสนใจอยากได้สูตรนี้ไปทำขาย ลองได้เลยนะคะ อร่อยทำง่ายที่สำคัญต้นทุนไม่สูง เพราะจากสูตรนี้ต่อ1สูตร มีราคาต้นทุนอยู่ที่ 83.39 บาท เท่านั้นเองค่ะ สามารถดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยนะคะ
ชื่อธนิพัฒน์จุนเจียค่ะ เป็นเจ้าของร้าน The Rabbit Grove ค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านอาหารแนวครอบครัวค่ะ เป็นร้านที่มีบริเวณ indoor แล้วก็มี outdoor ค่ะ เย็นๆก็สามารถนั่งชิลด้านนอกได้ค่ะ อยากจะไปเรียนรู้เมนูใหม่ๆค่ะ เพื่อที่จะเอามาเสริมให้กับที่ร้านนะคะ เป็นทางเลือกให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะ น้ำเชื่อมเข้มข้นสูตรดั้งเดิมมิตรผลค่ะ ก็คือทำให้เราทำขนมได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้สูตรเนี่ยคงที่ในทุกๆครั้งค่ะ ก็ขอขอบคุณทางมิตรผลมากๆเลยค่ะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสจะไปเข้าร่วมอีกค่ะ
กูรูมืออาชีพวันนี้นะครับพบกับผมเท็ดดี้และก็นานาอีกเช่นเคยนะครับต้องบอกนะฮะคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนหันมาใส่ใจสุขภาพกันเยอะเลยครับเลือกรับประทานอาหารนะฮะที่ควบคุมทั้งไขมันทั้งน้ำตาลนะครับแต่ต้องบอกจริงๆครับว่าเรื่องเค้กเรื่องขนมหวานเนี่ยใครกินใครก็ชอบครับของแบบนี้ห้ามกันยากจริงๆนะครับยิ่งเวลาเราทานเค้กนะครับต้องมีแยมต้องมีครีมต้องมี filling ด้วยล่ะแม่กินกันเยอะแบบนี้แต่เราก็ต้องห่วงใยสุขภาพนะครับต้องรู้จักเลือกให้มากขึ้น แต่จะเลือกอย่างไรดีล่ะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนหนึ่งนะคะ ปัจจุบันเนี่ยผู้ประกอบการเองเขาก็เริ่มใส่ใจในการเลือกใช้วัตถุดิบแล้วค่ะ รวมไปถึงขั้นตอนการผลิตที่มากขึ้นนะคะ อย่างพวกเราเนี่ยครอบครัวเราก็เลือกทำเค้กที่มีเป็นลักษณะของพูเร่ พูเร่เนี่ยเป็นเนื้อผลไม้ที่ใส่น้ำตาลน้อยมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ก็ไม่ง่ายเลยนะที่จะทำเค้กโรหรือเค้กต้นตำรับอื่นๆ ที่มีผลไม้เป็นลักษณะของพูเร่ลงไปในเนื้อเค้กค่ะ
พูดกันขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมน่ากินจริงๆครับแต่ว่าหลายคนนะฮะอาจจะยังไม่รู้จักครับว่าพูเร่จริงๆเนี่ยคืออะไรครับผม
คำว่าพูเร่เนี่ยนะคะคือการนำเนื้อผลไม้ที่เราจะใช้เนี่ยมาบดจนละเอียดค่ะ ปรุงรสด้วยการใช้น้ำตาลในปริมาณที่น้อยมากๆเลยหรือแทบไม่ได้ใช้ เพราะว่าความหวานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ จะเกิดจากความหวานของผลไม้ตามธรรมชาตินั่นเอง ที่สำคัญเนี่ยนะคะ เราต้องเลือกผลไม้ที่เหมาะสมค่ะ อย่างสับปะรดนะคะ ครอบครัวเราเนี่ยเลือกแล้วแหละว่าสับปะรดของเราเนี่ยนะคะเลือกใช้เฉพาะพันธุ์ที่สามารถเอามาใช้ได้ อย่างบางตำรับเนี่ยจะบอกคุณเลยว่าสับปะรดบางตัวหวานน้ำเยอะแต่เนื้อเละ บางตัวกรอบหอมอร่อยแต่ไม่หวานเลย เพราะฉะนั้นวันนี้สับปะรดที่เราเลือกใช้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสัดส่วนแล้วก็เป็นสูตรลับประจำตระกูลเลยล่ะ
แน่นอนนะฮะสำหรับคำว่าฟรุตตามิน่านะครับของเราไม่ธรรมดาแน่นอนครับเราได้เลือกสับปะรดแล้วก็ผลไม้ที่หลากหลายนะครับมาบดกวนผสมอย่างดีเลยครับจนได้ผลไม้พูเร่นะครับไม่ว่าจะเป็นสับปะรดสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่นะครับแล้วก็นำลงมาปาดลงบนเค้กนะครับหรือว่าเอามาสอดไส้ใน butter ของเรานะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมดูสิคะ อย่าง butter fruit puree cake ของเราเนี่ยนะคะ เป็น butter cake ในพิมพ์ฟอยล์ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมหั่นดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าหน้าตัดของเค้กเนี่ยนะคะ จะมีทั้งเนื้อเค้กฉ่ำๆ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ไม่ใช่แยม หรือไม่ใช่เบเกอรี่ท็อปปิ้งนะ มันคือตัว puree ที่พวกเราทำออกมารสชาติไม่หวานมาก แล้วก็มีความหวานจากน้ำตาลในผลไม้ค่ะ เรียกได้ว่าดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน
ใครอยากกินเค้กอร่อยๆนะครับที่เต็มไปด้วยผลไม้นะครับคุณผู้ชมสามารถสั่งกันได้เลยนะครับเพราะเค้กของเราไม่หวานมากนะครับแล้วก็ใช้ผลไม้ที่เป็นผลไม้พูเร่ด้วยไม่หวานจนเกินไปอย่าง butter cake puree นะครับสนใจสั่งกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ 026827644 นะครับหรือ 0922658968 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับหรือสามารถติดต่อได้นะครับที่ @Yingsakfood นะครับแอดเข้ามากันได้เลยนะครับ Butter Fruit Puree Cake นะครับมีทั้งหมด 3 รสชาติด้วยกันนะครับเป็นเนื้อเค้ก butter นะครับนุ่มฟูแล้วก็สอดไส้ด้วยผลไม้อย่างสตรอเบอรี่สับปะรดหรือว่าบลูเบอรี่นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์คิดค้นสูตรนี้นะครับสำหรับคนรักสุขภาพจริงๆครับราคาชิ้นละ350 บาทนะฮะเพียงแค่350 บาทพิเศษนะครับส่งฟรีทั่วไทยครับ Butter Fruit Puree นะครับเป็นเนื้อ butter cake คุณภาพดีนะครับหอมกลิ่นนมนุ่มชุ่มฉ่ำไปด้วยเนยนะครับสอดแทรกด้วยสับปะรด puree รสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวนะครับแล้วก็ไม่หวานมากอันนี้อร่อยมากๆฮะคุณผู้ชมครับ
อย่างตัวสตรอเบอรี่ butter fruit puree นะคะ เป็นเนื้อ butter cake ที่ฉ่ำหอมเนยมากๆเลย สอดแทรกด้วยสตรอเบอรี่ puree ที่มีรสชาติหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆค่ะ
และตัวสุดท้ายนะครับเป็นบลูเบอรี่ butter fruit puree นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อ butter คุณภาพดีเหมือนกันนะครับหลักๆคือหอมเนยมากๆแล้วก็นุ่มจริงๆแต่ว่าความพิเศษก็คือตัว puree บลูเบอรี่เนี่ยอันนี้บลูเบอรี่แท้ๆเลยแล้วมันหอมอร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเป็นรสไหนนะคะรับรองเลยล่ะคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะได้ทานเนื้อผลไม้แบบเน้นๆค่ะใครที่รักการกิน Butter Fruit Puree Cake นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อสุขภาพเลยล่ะค่ะเพราะสูตรนี้ทั้งบ้านเราทั้งอาจารย์ยิ่งศักดิ์และอาจารย์เมย์เนี่ยนะคะตั้งใจทำพิถีพิถันใส่ใจทุกขั้นตอนเลยล่ะค่ะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการกินขนมของครอบครัวเรานะคะ
ใครชื่นชอบการทำอาหารนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรายการ Cooking Guru นะครับเรามีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการทำอาหารอีกมากมายเลยนะครับกลับมาติดตามพวกเราได้นะครับทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูของเราในวันนี้พิเศษมากๆเพราะว่าเป็นเมนูที่ผมชื่นชอบก็คือตอร์ติญ่านั่นเองนะครับ
ของที่จะทอดอันนี้ต้องเป็นส่วนที่สุกได้ง่าย เราก็เลือกอกไก่มาใช้ตามเป็น
โอเค ทอดออกมาปุ๊บชิ้นน่ากินมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วดูกรอบทั้งชิ้นเลย จากนั้นก็แรปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับน่ากินมากๆเลยนะฮะตอร์ติญ่ามัสมั่นไก่สูตรเชฟประจวบนะครับลองทำทานกันนะครับกับอาหารเม็กซิกันสไตล์ไทยครับ